นี่ blockling oscillator นะ ตอนที่ 3 แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้เพิ่มไดโอดนะ แล้วเพิ่ม C แปลงเป็นไฟ DC ออกมา เดี๋ยวเราจะมาเอาไว้ทำเป็นเครื่องเช็ค zener กับเอาไว้ตรวจซ่อม LED นะ นี่ผมใส่กล่องแล้วนะ ใช้ถ่านมือถือเก่านะ 3.7 โวลต์ เปิดละ นี่ไฟออก 62 โวลต์นะ เดี๋ยวจะเอา zener ใส่ตรงนี้ดู อันนี้เราใส่ zener ที่ไม่รู้ค่านะ ใส่ไปแล้ว แล้วกดสวิตช์ประมาณ 48 โวลต์นะ zener ตัวนี้ อันนี้ใส่ไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วกดไฟ ตัวนี้ 5.6 โวลต์นะ อันนี้เช็ค zener ได้ นี่เรามาเช็ค LED นะ ไฟออก 60 ก็เลยเช็คได้หลายหลอดหน่อย